สวัสดีค่ะพี่น้อง ผู้สุคนนะคะเนาะ ค่ะ ฝนงดแล้วค่ะพี่น้อง ลมหนาววีวีมาแล้ว ค่ะปล่อยงัวออกจากคอกค่ะ ขังไว้โดนแล้วเนาะค่ะ ปล่อยเพิ่นออกมาหาย่างเล็มหญ้าอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ ลมหนาวบีวีมาแล้ว ยามเช้าหนาวเนาะค่ะเนาะอากาศเย็น บ่ได้ปล่อยโดนหรอกค่ะพี่น้อง ฝนเนาะค่ะ ตอนนี้ฝนงดแล้วปล่อยออกมาหาย่างกินหญ้ากินยู บรรยากาศบ้านๆค่ะ กลางทุ่งไร่ทุ่งนากลางทุ่งกุลาฮ้องไห้นี่ล่ะค่ะพี่น้อง กินกินกินลูกกิน กินบ่ได้มันกินบ่ได้หาเล่มกินแล้ว มันหยาอยู่ในรถ บ่ได้ไปกินมื้ออื่นเนาะค่ะกินไปหมดรถหนึ่งแล้วไปไปไป โตโต โอ้คอยาว ตัวสูง ไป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  กินยาไปกินยาลูกไป <laughs> ค่ะอยู่ในมือยังค่ะพี่น้อง ปล่อยหัวออกจากคอกนะคะเนาะ ขังโดนคัก ฝุ่น ฝุ่นหลายคักพี่น้องเอ้ยยังสิเอาไปลงใส่ ลงแต่หน้าทุกปีหลายเขางามค่ะโพด ไปกินกินอย่าว่อนกันเปล่ากินเร็ว แดดแอมแจมดีค่ะค่ะ <laughs> มันกระต้นหลังบ้านค่ะ มาตกต้นเต็กเต้นอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ